แกรนนี่ให้ผ่านทุกอย่างผ่านราบรื่นหมดค่ะ แฟนๆเฮลั่น3ข้อหลักคุณแม่ไฟเขียวแอฟนนกุล แฟนๆชมหนักครอบครัวนี้น่ารักมาก ดูกันแล้วใช่ไหมคะกับรายการสามแซบเทปล่าสุดที่แอฟทักษอรควงคุณแม่และน้องปีใหม่มาพูดคุยในรายการ และก็ถูกพิธีกรถามแกรนนี่หรือคุณแม่ของแอฟว่านนกุลพิชิตใจแกรนนี่ได้ยังไง ซึ่งล่าสุดช็อตดังกล่าวเพจโพลิพัทก็ตัดมาลงแล้วทำเอาแฟนๆ ต่างแห่คอมเมนต์ชื่นชมกันเยอะมาก เมื่อโพลิพัทปาแคปชั่นว่า 3 ข้อที่นนกุลพิชิตใจแกรนนี่ ให้ไฟเขียวตะโกน เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนดี มีความคิด แล้วก็มีแท็กหาทั้งแอฟทักษอรและก็นนกุลชานนท์งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารัก และต่างบอกว่าแกรนนี่น่ารักอบอุ่นที่สุดเลยค่ะ ป่านนี้คุณชานนท์ของเรายิ้มตาเป็นสระอิอยู่ที่ไหนสักแห่งในเมืองไทยแล้ว คู่นี้ชอบมากไม่มากไม่น้อย ค่อยเป็นค่อยไป จุดของคำว่าแฟนคือพร้อมแต่งเลยชัวร์แอฟนนท์ไม่ว่าจะฝั่งไหนทุกอย่างราบรื่น ทางเดินเป็นสีชมพู ทุกอย่างผ่านราบรื่นหมดมากค่ะ บอกเลยว่าใจฟูไปตามๆกันเลยทีเดียวละค่ะกับความน่ารัก กับความรักของแอฟนนกุล